สวัสดีครับวันนี้เรามาทำบุญที่วัดวีระโชติธรรมารามนะครับ มีความสวยงาม อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมา วัดนี้นะครับ ความสวยงามนะครับที่วัดนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาก็ สามารถแวะมาทำบุญได้นะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นวัดใหญ่นะครับอยู่ในเขต ไอของจังหวัด เชียงใหม่ นี่ครับ ที่วัดนี้สร้างได้สวยงามมากนะครับมีที่อยู่ของ พญานาคีนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วกดสาธุเอานะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ความสวยงามของวัดนี้มีให้ท่านได้ดูนะครับผมมาตากแดดนะครับวันนี้ตากแดดถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ น่าศรัทธาแค่ไหนดูเอานะครับ วัดนี้ต้องมี สิ่งลี้ลับแล้วก็มี เขาเรียกว่าเจ้าอาวาสที่ มีบุญวาสนามากนะครับที่จะสร้างวัดได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ สวยงามจริงครับ นี่เป็นแค่ทางเดินนะครับเนี่ยครับ ทางนู้นมีหลวงปู่องค์ยักษ์อยู่ตรงนู้นนะครับ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่รู้สึกว่าโทรศัพท์ผมจะร้อนนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอเดินไป เดินดูความงามของวัดนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่ทางนี้นะครับ เพชรมณี ลักษณะนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับ ทางเดินนี้ประดับประดาไปด้วย พุ่มไม้สวยงามมากนะครับ นี่ครับ หน้าผมดำหมดแล้วนะครับตอนนี้ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันชัดๆเลยนะครับความสวยงามของวัดนี้ครับ หลบแดดสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเมืองอำนาจเรคคอร์ดนะครับจะพยายามสรรหา ภาพสวยๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับตรงนี้นะครับ เป็นที่อยู่ของพญานาคนะครับ แล้วก็บรรดาเทพทั้งหลายนะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับ เอาลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดสาธุเอานะครับ สวัสดีครับ